จากบิ๊กซีนะคะ เราเดินมา น่าจะประมาณ 300 เมตร ก็จะถึงสี่แยก สะพานควาย มุ่งหน้าอนุสาวรีย์ ก็ มีสะพานลอย ร้านน่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะ ถ้าเราไม่หลง อ๋อเขาให้เข้าทางนี้ ทางนี้อ่ะ อ๋อโอเคค่ะ ว้าย ดูดีอ่ะ มีห้องด้วย ไฮโซมาล่ะ นี่เป็นเตา
ขออนุญาตครับคุณลูกค้าเคยมาทานที่นี่หรือยังครับ
ค่ะ
ยังครับ
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยวผมขอแนะนำเมนูแป๊บหนึ่งนะครับลูกค้าจองให้เซฟ999ใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ส่วนอันนี้จะเป็น699นะครับถ้า999อาจจะเพิ่มมา2ใบนี้นะครับผม
ค่ะ
โต๊ะของลูกค้าจะเป็นโต๊ะ17นะครับลูกค้าต้องเขียนเบอร์โต๊ะทุกใบนะครับส่วนผักจะมี3ชิ้นต่อ1ที่นะครับผมซูชิใบนี้จะเป็น1ที่ต่อ1คำนะครับแล้วตรงนี้จะมีแซลมอนซาชิมิจะเป็น3ชิ้นต่อที่ครับส่วนแซลมอนอาบูรีจะเป็นแซลมอนเปินไฟนิดหนึ่งนะครับ3ชิ้นต่อที่เหมือนกันนะครับ ทะเลจะมี2ชิ้นต่อ1ที่นะครับยกเว้นหอยนางรมที่เป็นช้อนจะเป็น1ที่ต่อ1ช้อนนะครับผม ของทอดจะมี2ชิ้นต่อ1ที่นะครับที่เป็นถ้วยก็จะเป็น1ที่ต่อ1ถ้วยนะครับผมส่วนเนื้อใบนี้จะมี 4-5 ชิ้นต่อที่หมดเลยนะครับ ส่วนซองใบนี้จะเป็น999นะครับผมซูชิจะเป็น1ที่ต่อ1คำหมดเลยนะครับผมซาชิมิปลาดิบจะเป็น3ชิ้นต่อที่นะครับหอยนางรมจะเป็น1ที่ต่อ1ชิ้นนะครับผมส่วนเนื้อตรงนี้จะมี 3-4 ชิ้นต่อ1ที่นะครับกุ้งแม่น้ำจะมาเป็นโตนะครับลูกค้าติ๊ก1ก็จะมา1ติ๊ก2มา2นะครับส่วนถ้วยข้างล่างก็จะเป็น1ที่ต่อ1ถ้วยนะครับผมลูกค้าสามารถติ๊กได้เลยนะครับเขียนเบอร์โต๊ะ17นะครับผมปากกาจะอยู่บนโต๊ะนะครับ
17
น้ำดื่มของคุณลูกค้าจะเป็นแถวบนนี่นะครับ refill ที่ร่มอยู่ใน Buffet นะครับลูกค้าสามารถสั่งก่อนได้เลยนะครับผม
อ๋อค่ะ อ๋อเอา green tea ค่ะ
Green tea แก้วหนึ่งนะครับผม
อ่านทั้งคู่ครับ
green tea สองครับผม ของลูกค้าจะมีหม้อชาบูด้วยนะครับจะมีซุปสาหร่ายซุปดำแล้วก็ซุปทงคัตสึจะเป็นหม้อซุปเดียวลูกค้าเลือกได้ซุปหนึ่งนะครับ
อ๋อ ซุป ซุป ซุปอะไรดี
ซุปอะไรที่สั่งเยอะ
ส่วนใหญ่เขาจะสั่งซุปดำกันนะครับถ้าซุปดำก็จะออกเค็มนิดนึงถ้าซุปสาหร่ายก็จะออกจืดๆนะครับผม
เอาซุปสาหร่ายไหม
อ่า
ซุปสาหร่ายค่ะ
ได้ครับ
มีเตาสำหรับชาบูไว้ด้วยค่ะ
ส่วนนี้จะเป็นไปกติกาในการทานนะครับคุณลูกค้าจะมีเวลาสั่งอาหารชั่วโมงครึ่งแล้วก็นั่งต่ออีกครึ่งชั่วโมงรวมเป็น2ชั่วโมงนะครับคุณลูกค้าสามารถสั่งอาหารได้ไม่อั้นแต่ถ้าเกิดทานไม่หมดจะมีการปรับเป็นราคานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขาดเลยอะไรกดปุ่มได้ครับผม
ได้ครับ
ค่ะ สามารถกดปุ่มเรียกพนักงานได้นะคะ มีพริกไทย มีเกลือ มีมะนาวปะวะ น่าจะเป็นมะนาวนะ ก็มีซอส สุกี้ ซอส ปิ้งย่าง อุ้ย ซอสพอนสึ เราเลือกแบบเมนู 999 บาท นี่ก็จะมีตามนี้นะ มี ทั้งเนื้อ หลากหลายแล้วก็สั่งเมนูที่ต่ำกว่านี้ได้ด้วย นี่ ในส่วนของปลาก็จะมีฮามาจิ คัมปาจิ ปลาซาบะ หนวดหมึกยักษ์ แล้วก็ทูน่าสามารถเลือกสั่งได้ เป็นชิ้นด้วย อยากสั่งกี่ชิ้นก็ได้ ในชุดนี้ก็จะมีปลาไหล แล้วก็ พวกเนี่ย นี่น่ากินมาก เราสั่งอะไรมากินบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย เรือก็มาแล้วจ้า สั่งอะไรไปบ้าง จำได้ไหม ที่ติ๊ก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 ไป อุ้ยเนื้อลายสวยอยู่นะ ดูสิ นี่น่าจะเป็น เนื้อติดมันคัดพิเศษ แล้วก็ใบพาย แล้วก็ อะไรวะ เอะ เริ่มจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวดูเมนูอีกทีหนึ่ง เราลองสั่งกุ้งมา1ตัว โอ้ มีความสวยเนื้อมีความใสนะ ดู มีไข่กุลามานิดนึง ใช่ปะเรียกอีกุระ มีมันเขากริลมาให้แล้วนะ นี่เป็น แม่ในชุด 999 เราก็ได้อย่างนี้ด้วย ส่วน
เสียงจะได้ยิน
หอย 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 อันนี้หอย
หอยเชลล์
เชลล์ หอยเชลล์เดี๋ยวลองชิมดู เราชอบกินแบบมีเดียม จะได้นุ่มๆอ่ะ อ๋อ สันคอคัดพิเศษค่ะอันนี้ สันคอคัดพิ
ไปแผ่นใหญ่ๆมันจะมีพวกสันคอขั้นพิเศษแล้วก็striploin อีกที
สติปลอย
แล้วก็
โอ้ สั่งข้าวหน้าเนื้อเหรอ ส่วนของข้าวหน้าเนื้อค่ะ เป็นเนื้อชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะ โอ้โห คุณโอ๊ต love อิกุระค่ะ มาแล้ว อิกุระ นี่ด้วยนะครับ โอ้น่าทานมาก อันนี้เป็น อะไรนะ วากิว top ด้วยโฟ
ก็ท็อปโฟกา
กา และ นี่ โอ้ย ที่เรารอคอย ปลาไหล ดูดิ โคตรน่ากินเลยอ่ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ จึง วางก่อน นี่เป็น นี่ ปลาไหลค่ะ คือชอบที่นี่เพราะตรงข้าวมันเล็กเนี่ยแหละ อืม อืม นุ่มมัน มีกลิ่น หอมปลาไหลมันเนาะ ดี เขาให้แบบชิ้นหนามากเลยปลาไหลอะเต็มคำอะชอบ ไปกินที่อื่นไม่ได้รู้สึกอะไรเลย นี่ ที่ปลาไหลกับไข่ อือหือ เฮ้ยมันโคตรนุ่ม อืม มันนุ่มจากเนื้อปลาไหลแล้วอะมันยังนุ่มแบบ ไอ้ไข่อะ แนะนำอร่อยมากเลยอะ เขาเรียกว่าอะไร ไข่ม้วน
ไข่หวานกับปลาไหล
ไข่หวาน ดีมากใช่ดีมาก อันนี้ อุ้ย เราจะชิมเนื้อ ดู ข้าวมีนิดเดียวข้างใน ข้างบนเป็น ตับฟัวกรา แล้วก็เนื้อวากิว นุ่มไหมอันนี้นุ่มมาก นุ่มมากเลยพี่โอ๊ตบอก ขอชิมหน่อย อืม เนื้อมีความหนานุ่ม เอาไปเถอะ แต่เคี้ยวนานนิดนึงเพราะชิ้นมันใหญ่ เราพยายามแกะกุ้งด้วยมือเดียว อืม
ยูทูบเบอร์สายกระตากกระตาก
<laughs> กุ้งสดกรอบ แบบสุกๆดิบๆกำลังดี แซลมอนจะอยู่ในชุดที่ต่ำลงไป ต่ำกว่า 999 ลายก็สวยปานกลางนะ ก็จัดว่าโอเค ให้ส่วนท้องมาด้วย1ชิ้นน่ะ ไม่ได้ระบุเลยนะเนี่ย มันแบบ มันขึ้นเลยอ่ะ มันมีละมันแทรกเยอะอ่ะ นุ่มมันสดมาก ดีมาก ถือว่าคุ้มมาก ส่วนใหญ่ไปกิน Buffet ไม่ค่อยประทับใจ แต่เย็นฟันไปหน่อย <laughs> เฮ้ย ส่วนท้องหนามาก สวย เอ๊ะ หรือมันอาจจะไม่ใช่ส่วนท้อง ก็ส่วนท้องนะ มันติดมันเยอะ อือหือ นี่ฮามาจินะจิ้มนิดนึง ใส่วาซาบิซะเยอะใช่ ก็สวยเลยอ่ะ วาซาบิขึ้นมาก สวยมาก อร่อยไหม เฮ้ยนี่มันเป็นเอ็นกาวะ เฮ้ยดูดีมากอ่ะ แต่ว่า
กระหวะซอสโฟกา
<laughs> จะพังว่ะ ต้องใช้ช้อนอ่ะ
อืม
เอ็นกาวะซอสโฟกาเหรอ ไม่ได้อ่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยอ่ะ ช่วยด้วย เนี่ย จิ้มดีไหมหรือไม่ต้องจิ้ม ไม่ต้องจิ้มนะ
หวานอยู่แล้ว
เฮ้ย น่ากินมาก อืม อือหือ
นุ่ม
มีความชุ่ม นุ่ม
นุ่มละลาย
เอ็นกาวะนุ่มมาก โอ้ ไม่ได้กินเอ็นกาวะมานานมากแล้ว นุ่มๆ เรามาต่อกันที่หอยนางรม ดูถ้วยเน่าแล้ว ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดไปนิดนึง
ขอใบเขียนหน่อย
มันติดเปลือกใช่ไหมวะ แล้วแต่สดมาก สด ดี น้ำจิ้มน่าจะแซ่บกว่านี้หน่อย ว่าจะเหนียวสำหรับ ที่เป็นโล จิ้มก่อน อืม หืม ชิ้นมันใหญ่เต็มปากมาก เนื้อเหมือนเมื่อกี้ที่ทับโฟกา หนา แล้วก็มีความ ละลาย แต่ว่าถ้าเป็นกัดตรงเอ็นจะไม่ค่อยขาด อาจจะต้องคายส่วนเอ็นทิ้งบ้าง ตามสไตล์ค่ะ คนแก่ย่อยยาก อะไรคือไม่ออกเราคายนะคะ โอ้ยเนื้อละลาย อืม ดี มาลองปลา อะไรวะ ปลาอะไรวะ
ข้าวมันจืดครับ
ฮามาจิ
ขออนุญาตจ้า อาหารได้ครบไหมจ้าขาดอะไรไหมคะคุณ
ครบแล้วครับแต่
น่าจะครบค่ะ
ขอใบไอ้นั่นไม่มี
ใบติ๊กค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะได้ค่ะ ลูกค้ามีอะไรเรียกพนักงานได้นะคะ
ได้ครับขอบ
ค่ะ อร่อยไหม นุ่ม ฮามาจินุ่ม ก็รู้สึกถึงความสดไม่มีเปรี้ยว ทูน่า
ผิดปกติถ้าจานไหนไม่สดคุณลูกค้าสามารถคืนได้นะจ๊ะ
ค่ะ วาซาบิขึ้นดีมากเลย ดี ดีเกินไปบางคำ ทูน่านุ่ม ละลายในปาก เนื้อขาวๆชมพูชมพู นุ่ม รสชาติคล้ายๆฮามาจิ อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อยอ่ะ ไอ้กัมปาจิอ่ะ
ได้ ได้
เนื้อมีความมันนุ่ม มันไม่ได้เละ หอยปีกนก อืม อืม หอยปีกนก หอยปีกนกแบบ หนา เด้ง
เหนียว
สด อร่อยอ่ะ ไม่เคยเจอที่ไหนอร่อยเลย อันนี้เป็นเนื้อชุดที่สองของเรา <laughs> ใบพายลายสวยมาก อันนี้อะไรอ่ะ สันคอ ผัดพิเศษ แล้วก็ วากิวชีส น่าจะห่อชีสไว้ข้างในนะ โน้ตบอกว่า ใบพายอร่อยค่ะ อร่อยมาก หยุดไม่ได้จริงๆ สั่งมาอีก เพียบ รับผิดชอบด้วย อุ้ยตายแล้ว เราต้องรับผิดชอบอันนี้ก่อน ลืม อืม ไอ้น้ำจิ้มปิ้งย่างนี่ออกหวาน สุกี้อ่ะ น่ารักจัง อร่อยมากอีกแล้ว <laughs> กินหมดจานนี่ก็น่าจะคุ้มพอดีอ่ะ เฮ้ย มันดีมากจริงๆเลยนะ เอ็นกาวะ กับปลาไหลอ่ะ อืม <laughs> อันนี้ดีกว่า สั่งมาซะเยอะ เปิดเตาซดน้ำได้ไหมวะ ดูดิ ชิ้นใหญ่มากอ่ะ กุ้งมาอีกแล้วจ้า ชิ้นใหญ่มากเธอ แทบจะหลุดมือเลยล่ะ โห ดี หลังจากที่เราเริ่มนิ่งแล้ว อาหารมาไวมาก แล้วก็กินแบบ ฟุบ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 หมดในเวลา อันรวดเร็ว แล้วก็อิ่มในเวลาอันรวดเร็ว บอกเลยว่าฟินมาก อันนี้เป็น ไอศติม ไอศครีม นมฮอกไกโดนะคะ ให้คนละ2ลูกต่อท่าน ลูกเดียวก็จะแย่แล้วค่ะ อืม อืม หอมนม หอมมาก เนื้อไม่ได้เนียนกริบ
มีแต่เม็ด
มีเม็ดๆอะไรสักอย่าง ก็มีกลิ่นคูก้า แต่ว่าก็นุ่มๆ เหมือนกูก้ารสนม
นมนมนมอัดเม็ดเป็นนมอัดเม็ด
นมมาก ใช่ๆเหมือนนมอัดเม็ดแล้วก็มีเนื้อ เม็ดๆอะไรสักอย่างอยู่ด้วย อืม อร่อยอยู่ อร่อย
น้ำดื่ม
อืม ว้าว เรามี น้ำสีฟ้ามาด้วยค่ะ อันนี้ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ นี้เรามาทาน เดือนพฤษภาคม เอ้ย มิถุนาแล้วปะ <laughs> มีโปรโมชั่นสมัครสมาชิกฟรีแล้วก็ให้เลือกระหว่างน้ำกับโมจิแถมมาด้วย เราก็เลือกกินน้ำเพราะว่าเราไม่มีท้องจะใส่แล้วจ้ะ ไหนชิมชิมชิม โอ้ย เป็นโซดา เปรี้ยวๆซ่าๆ อร่อยอร่อยอร่อย คล้ายๆบลูฮาวายก็ไม่เชิง สีสวย อืม ดีดีค่ะ มาตัดเลี่ยนตอนจบ โอ้ เห็นโต๊ะข้างๆเขาสั่งกันก็เลย ลองดูบ้าง อ๋อเขาแถมมา อืม ไอติมดีเนาะ โอ๊ยขึ้นสมอง ก็สรุปที่ทานไปวันนี้นะคะสำหรับ Oranjii ถือว่าเป็น Buffet ที่คุณภาพ ดี อร่อย แบบ โดยเฉพาะปลาแซลมอนไข่ปลา แล้วก็ โรเอ็นกาวะมันดีอะแซล ส่วนแซลมอนซาซิมิเนี่ย ดี สด ฟิน มีความ มันในตัว อร่อย ก็ถือว่าก็คุ้มค่าสำหรับราคา 999 เพราะว่าเราก็กินไป หนักมากอะ <laughs> เนื้อไม่เหนียว เนื้อผ่าน ยกเว้นเนื้อที่มากับพวกซูชิ จะมี เหนียวนิดๆตรงที่มีเอ็น ก็ แต่ว่าโอเคอ่ะ ก็คุ้มค่า ใครอยากมากิน ซูชิ ซาซิมิ แล้วก็ปิ้งย่างที่แบบพรีเมียม ก็แนะนำมาทานได้ Oranjii เราลาไปด้วย นมฮอกไกโด <laughs> แล้วเราจะไปทานกันที่ไหนต่อ เดี๋ยว ไม่ใช่สิ เราจะไปตกปลาที่ไหนต่อ <laughs> เราชมกันนะคะ Fin A Dii สวัสดีค่ะ อามามอาม